กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับผมน่าจะเห็นจากภาพหน้าปกกันแล้วนะครับผมว่าจะมาอัปเดตเกี่ยวกับแรงค์นะครับผมซีซั่นที่ ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะ เพราะว่าปัจจุบันมันซีซั่นที่เท่าไหร่ ซีซั่นที่เอ่อยี่สิบ นะครับผมนะ ต่อไปก็เป็นซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมนะ ก็ชุดในปัจจุบันนะครับผมเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมใส่ได้ผู้หญิงอย่างเดียวนะครับผมใส่อ่าผู้ชายไม่ได้นะครับผมก็แรงเดี๋ยวผมก็มาปั่นทีหลังแล้วกันนะครับผมเขินจังเลยแรงโกรนะฮะ เขินจังเลยนะฮะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเสื้อแรงกันนะครับผมว่ามันจะใส่ได้ทั้งชายและก็หญิงหรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันจะใส่ได้แค่ผู้ชายหรือว่าจะใส่ได้แค่ผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นเอ่อสกินปืนนะครับผมสกินปืนในแรงซีซั่นหน้านั่นเองนะครับผมเพราะว่าแรงซีซั่นปัจจุบันมันก็เป็นเจ้าตัว เอ เค ตัวนี้นะครับผมเป็น เอ เค Moco นั่นเองนะครับผมสำหรับซีซั่นที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้ก็มีคนถามผมมาเยอะมากเลยนะครับผมว่าพี่เลดไลท์เนี่ยมันจะกลับมาขายถึงวันไหนนะครับผมนะก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับผมน่าจะมีให้ดูอยู่เนาะเขาบอกว่าจะมาถึงวันที่สี่เมษายนเท่านั้นนะครับผมครั้งเดียวในปีนี้ก็คือภายในปีนี้เนี่ยจะไม่มาอีกแล้วนะครับผมสำหรับชุดเลดไลท์นะครับผมปีหน้าก็มีโอกาสมาอีกนั่นเองนะครับผมแต่มันค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะก็น่าจะควรที่จะซื้อกันเก็บไว้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่ามันก็ยังลดราคาอยู่เหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับผมนะก็ราคาประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีกล่องตัวนี้มาให้สุ่มแล้วนะครับผมเป็นสกินอัคแล้วก็สกินเจ้าตัว เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นสกินปืนของเจ้าตัวโครโนนะครับผมตอนมีกิจกรรมโครโนนั่นเองนะครับผมนะก็ไปสุ่มกันได้นะครับผมนะแล้วก็จะมีของใหม่มาในวันนี้นะครับผมก็มีการลดราคาในส่วนของบัตรสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมแล้วก็มีคนถามผมมาเยอะอีกเช่นกันนะครับผมว่าพี่มันเก็บไว้ใช้ซีซั่นหน้าได้หรือเปล่านะครับผมก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เขียนบอกไว้แล้วนะครับผมเขาบอกว่าใช้เปิดใช้งานสิทธิ์ขั้นสูงฤดูกาลนี้นะครับผมก็คือสิทธิ์ขั้นสูงปัจจุบันนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ของขั้นแวมไพร์ซีซั่นหน้านั่นเองนะครับผมนะก็เป็นขั้น Alice in Wonderland ในเอ่อขั้นปัจจุบันนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับผมตอนนี้ผมว่ามันน่าจะไม่น่าจะทำภารกิจทันแล้วมั้งมันน่าจะแบบมันน่าจะช้าไปแล้วมั้งผมว่านะนะครับผมนะน่าจะต้องไปซื้อขั้นเอานะครับผมแล้วก็มีขั้นลดราคาด้วยนะครับผมขั้นละเก้าเพชรนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ไปซื้อกันสะสมกันได้นะครับสำหรับใครที่พลาดไปนะครับผมสำหรับสินค้าสูงไม่อยากเปิดแพงนะครับผมเปิดเพียงแค่หนึ่งร้อย สามสิบห้าเพชรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็นอกจากบัตรชั้นสูงแล้วนะครับผมบัตรอื่นๆยังลดราคาด้วยนะครับผมในวันนี้เป็นบัตรเอ่อบัตรสร้างห้องนะครับผมอันนี้มันเป็นอะไรทำไมมันแพงกว่าแล้วมันเขาบอกว่ามันมันได้กี่ใบเนี่ยผมขออนุญาตดูก่อนนะเอ่อมันนี้เป็นหนึ่งใบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใบเหมือนกันเหรอทำไมมันราคาถูกกว่ากันล่ะ อ๋ออันนี้เป็นของหมดนะครับผมนะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าระยะเวลานะครับผมนะต้องใช้บัตรสร้างห้องหนึ่งใบเพื่อสร้างห้องนะครับผมคือยังไงอะคือแบบมันมัน มันไอ้นี่หรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บัตรสร้างห้องผมมีแบบเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ะตอนนี้มีสามร้อยยี่สิบหกนะครับเดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นกี่ใบเนาะ เอ่อผมยังไม่แน่ใจนะครับผมว่าทำไมมันถึงขึ้นแบบนั้นนะครับผมนะก็เดี๋ยวขออนุญาตซื้อไปอีกใบหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเค เอ่อจะไปนะครับผมนะก็เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะยังไงนะครับผมหลายๆคนอาจจะสงสัยเหมือนผมก็ได้สามร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมนะผมคิดว่ามันน่าจะมีแบบว่าเอ่อบัตรที่มัน ยังไงอะแบบว่าจำกัดเวลาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับผมนะไม่รู้ว่ามีให้ดูหรือเปล่านะฮะโอเคไม่น่าจะมีให้ดูนะครับผมนะใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมมาด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้นะครับผมว่าบัตรเก้าอ่าเก้าเพชรกับร้อยห้า ร้อยสามสิบห้าเพชรเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมใช่ไหมผมพูดราคาถูกหรือเปล่าเก้าเพชรกับกับเท่าไหร่เดี๋ยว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  <laughs> หลอนไปหมดแล้วนะครับผมเก้าเพชรกับเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็บอกคนอื่นๆที่แบบว่ายังสงสัยอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็โอเควันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมกิจกรรมแล้วก็มีตัวนี้มาใหม่ นะครับผมนะเป็นเสื้อกล้ามใหม่นะครับผมเป็นอ่าลายกล้ามใหม่เนาะก็ เสื้อตัวนี้นะครับผมไม่มีชุดนะครับผมมีเพียงแค่เสื้ออย่างเดียวนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ตะวันออกกลางนะครับผมก็เอาเข้ามาแบบนานมากๆแล้วนะครับผมเซิร์ฟไทยก็เพิ่งเอาเข้ามานะครับผมในกิจกรรมสุ่มกล่องนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเพราะผมก็อยากได้เจ้ากระเป๋ามาอ่ากระเป๋ามาสะสมแล้วก็เจ้าเสื้อกล้ามมาสะสมด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวมา ลองสุ่มกันเลยนะครับผมก็มีโทเค็นให้แลกด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีชุดบูบีชเก่าๆนะครับผมมาให้เราแบบเออแลกได้ด้วยนะครับผมนะเป็นเซตอ่าสีสีตัวนี้น่าจะแจกฟรีหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นบูบีชปกติแล้วก็มีบูบีชลายรอยสักเยอะๆด้วยนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาสุ่มไปเรื่อยๆกันเลยดีกว่านะครับผมน่าจะต้องใช้เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมนะโอเคจัดไปเราได้กระเป๋ามาแล้วนะครับผมเราไม่ต้องสุ่มกระเป๋าแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเออโทเค็นนี้มันมันไอ้นี่หรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แล้วโทเค็นแตงโมล่ะมันเอาไปแลกอะไรได้ทำไมมันเป็นโทเค็นคนละโทเค็นเอ่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออมันยังไงกันล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับผมนะไม่รู้ว่าตัวโทเค็นตัวนี้มันแปลกๆยังไงชักกลชักกลนะครับผมนะก็คือมันจะไม่สามารถแลกได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแล้วโทเค็นตัวนี้เราจะเอามาจากไหนล่ะเนี่ย อืมก็เดี๋ยวลองไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับบอกให้มันได้เลยหรือเปล่าเอาให้มันได้เลยก็ได้นะฮะเพราะว่าโทเค็นตัวนี้ผมมีแค่ยี่สิบสองนะครับผมมันมีไม่ครบอะ เนาะแล้วก็ภายในกล่องมันก็ไม่มีให้ด้วยนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวมาสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผมขออีกสัก เอ่อห้าครั้งแล้วกันนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะฮะผมนะโอเคสองครั้งนะครับผมนะสามครั้งจัดไปครับผมโอเคไม่น่าได้นะครับผมนะโอเคสี่ครั้งไม่ออกนะครับผมนะห้าครั้งโอเคไม่ออกก็ไม่เอาแล้วนะครับผมช่างมันไปเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเออหรือว่ามันมีให้แลกวะท่านผู้ชมแป๊บนึงนะเดี๋ยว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  แลกไอเทมหน่อยแลกไอเทมหน่อยไหนไหนมีหรือเปล่ามันไม่มีให้เราแลกอะท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะครับผมก็ใครรู้ก็ฝากบอกคอมเมนต์บอกผมมาด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราจะไปดูรายละเอียดสำหรับ rank ซีซั่นหน้ากันเลยนะครับผมว่าจะมีสกินปืนแบนเนอร์โปรไฟล์แล้วก็ชุดเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม และอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นแบนเนอร์นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นภาพพื้นหลังนะครับผมของ rank ซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมสังเกตจากชื่อด้านล่างซ้ายได้เลยนะครับผมเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผมก็เป็นรูปเหมือนกับแบบว่ามีแบบว่าลายตารางเลยครับผมแล้วก็มีจุดสีขาวเนี่ยอยู่ตรงเส้นที่ตัดกันนั่นเองนะครับผมก็เป็นลายประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น rank silver นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น rank gold นั่นเองนะครับผมก็เป็นสีทองทองหน่อยนะครับผมออกแนวแบบว่าไล่สีโทนสว่างไปมืดนั่นเองนะครับผมจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อไปจะเป็น rank เอ่อแพลทินัมนะครับผมก็เป็นสีฟ้าเหมือนกับปกติเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่อยๆไล่ดูกันไปทีละ rank นะครับผมนะก็ใครที่ชอบหรือไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนตัวผมว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะดูแบบว่าธรรมดาธรรมดาอยู่นะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็น rank เอ่อ diamond นะครับผมก็เป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับผมคือมันแบบดูเข้มๆนะครับผมทำให้ชื่อของเราเนี่ยดูแบบเด่นขึ้นมานะครับผมอักษรสีขาวเนี่ยมันจะดูแบบเด่นขึ้นมาเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ rank เอ่อ silver gold platinum แล้วก็ diamond นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ผมว่าน่าน่าสะสมไว้นะครับผมดีกว่านะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น rank heroic เลยนะครับผมก็เป็นสีแดงประมาณนี้เลยนะครับผมจะดูแบบเอ่อสว่างสว่างขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนะเหมือนว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นรูปไฟด้วยนะครับผมเป็นไฟสีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีแบบ คือฝั่งขวาเนี่ยมันมืดไปเลยนะครับผมแทบจะเป็นสีดำเลยทีเดียวนะครับผมเนาะก็สำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับผมนะผมว่ามันก็เท่ดีนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับผมนะแล้วก็โปรไฟล์นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นรูปอ่าเลขนะครับผมสองหนึ่งนะครับผมหรือว่าเลขยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมแต่ผมมองแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบว่าถ้ากลับหัวเนี่ยมันจะอาจจะเป็นเลขสิบสองก็ได้นะครับผมนะดูดิ ถ้ากลับหัวเนี่ยเหมือนเลขสิบสองเลยนะครับผมเนาะแล้วก็เอ่อผมว่าเนี่ยอ่าโปรไฟล์นะครับผมสำหรับตัวเลขที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมว่ามันก็สวยดีนะครับผมนะแล้วก็ มันก็เท่ดีอ่ะมันก็เป็นแบบธีมของมันนะสีน้ำเงินอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะเป็นเอ่อเป็นเสื้อย้อมสีเหมือนเดิมนะครับเอามาย้อมสีเป็นเสื้อแรงนั่นเองนะครับผมก็จะสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนะอันนี้เขาก็ลองเปลี่ยนให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถใส่กับผู้หญิงได้นั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาใส่กับผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นแนวแบบ เสื้อเชิ้ตนะครับผมแขนยาวพับแขนนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยผมให้คะแนนสักประมาณเจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับผมเพราะว่าลายมันยังแบบดูแบบธรรมดาธรรมดาอยู่นะครับผมเนาะเป็นลายแบบเหมือนตารางนะครับผมแล้วก็มีไล่สีนิดหน่อยนะครับผมตรงหน้าอกด้านซ้ายเขียนว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ นะครับผมหรือว่าซีซั่นที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ rank เอ่อในซีซั่นที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมและนี่จะเป็นของฟรีประจำ rank นั่นเองนะครับผมก็เป็น skin ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับผมลายฮายาโตะเลยนั่นเองนะครับผมก็คือปัจจุบันมันจะเป็น เอ เค ลายโมโคนะครับผมก็น่าสะสมนะผมว่าน่าสะสมแบบให้ครบทุกตัวละครเลยนะครับผมประมาณนี้เลยครับผู้ชมก็หลังจากที่ผมไปดูมาเมื่อกี้นะครับผมนะก็เห็นแล้วนะครับผมว่ามันแลกตรงไหนนั่นเอง นะครับผมนะก็คือมันต้องมาแลกตรงนี้นะครับผมซึ่งโทเค็นมันก็เออมันคนละลูกกันไงผมเลยแบบงงๆนะครับผมนะก็ตอนแรกในร้านค้ามันเป็นอีกโทเค็นหนึ่งอะท่านผู้ชมดูดิหรือว่ามันสามารถใช้แบบว่าหลากหลายโทเค็นในการแลกได้นะครับผมสามารถใช้เป็นเจ้าตัวเสื้อสีส้มตัวนี้แลกก็ได้นะครับผมนะแต่เอาจริงๆมันน่าจะเป็นโทเค็นแตงโมในนี้ป่าวะเพราะว่าโทเค็นแตงโมมันอยู่ในกล่องสุ่มด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็ ไม่รู้ว่าเป็นความผิดพลาดของ จี เอ็ม หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าในนี้ก็เป็นเหรียญสีเงินนะครับผมในกล่องก็เป็นเอ่อสี โทเค็นเสื้อสีส้มนะครับผมแต่ว่าพอมาแลกในนี้มันก็เป็นเอ่อเป็นสีแตงโมนะครับเป็นรูปแตงโมนั่นเองนะครับผมก็แลกไปเลยเสียค่าโง่ไปประมาณหนึ่งร้อยกว่าโทเค็นนะครับผมนะแล้วก็ชุดอย่างอื่นผมก็มีแล้วด้วยไงประเด็นนะครับผมนะชุดนี้ผมมีหรือยังวะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าจะต้องแลกตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะครับผมเป็นชุด Blue Beach ของผู้หญิงตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะครับผมนะถ้าไม่มีผมจะได้แลกไปเลยนะครับผมน่าจะได้เอ่อน่าจะคุ้มอยู่นะครับผมนะเพราะว่าน่าจะพอดีเนาะก็เดี๋ยวเรามาเลื่อนดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าผมมีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยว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 ขอให้ไม่มีแล้วกันนะครับผมนะจะได้แลกไปเลยจะได้แบบว่าไม่เสียค่าโง่เยอะสักเท่าไหร่นะฮะโอเคก็เดี๋ยวมาเรามาลองเอ่อแลกกันเลยนะครับผมมันมีหรือเปล่าเดี๋ยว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 ขอให้ไม่มีแล้วกันนะครับผมนะเติร์ดเติร์ดเติร์ดไม่น่ามีนะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูดีๆก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวพลาดอีกเนาะเอ่อเราไม่น่ามีนะครับผมนะเป็นชุด Blue Beach หญิงสีลายทางนะครับผมลายทางสีม่วง นะครับผมไม่น่ามีไม่น่ามีนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูแบบถี่ถ้วนถี่ถ้วนหน่อยนะฮะอ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนไหน เฮ้ยมันชุดมันเยอะจังวะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชุดผู้หญิงมันหลายแท้วะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อบูบีช บูบีชน่าจะอยู่ข้างล่างเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นบูบีชหนึ่งแล้วนะครับผมนะบูบีชอยู่ไหนเอ่ยอีกชุดหนึ่งมีหรือเปล่าถ้าไม่มีจะได้แลกเลย ไหนไหนไหนมีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอันนี้มีแล้วนะครับผมนะอันนี้ไม่ไม่ใช่นะครับผมนะแล้วก็ อ่าลายทางลายทางมีหรือเปล่าลายทางมีหรือเปล่าถ้ามีนี่คือจบเลยนะครับผมเสียค่าโง่ไปประมาณเจ็ดสิบโทเค็นได้นะฮะอ่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวนะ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 ไม่น่ามีนะครับผมนะก็เดี๋ยวขออนุญาตลองแลกไปเลยแล้วกันนะครับผมถ้ามันมีก็มันจะขึ้นว่ามีแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> โอเคชุดอื่นก็น่าจะมีหมดแล้วนะครับผมนะชุดนี้ผมมีหรือยังอ่ะเออชุดนี้เหมือนจะ ยังไม่มีหรือเปล่าเดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยนใส่ชุดตัวผู้หญิงเลยดีกว่านะครับผมจะได้ง่ายๆนะฮะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองดูชุดกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าชุดนี้มีแล้วนะครับผมนะชุดนี้มีแล้วเออไม่มีไม่มีไม่มีมีแค่เสื้อเฉยๆนะครับผมนะเออยังไม่เสียค่าโง่สักเท่าไหร่นะครับผมนะแล้วก็อย่างอื่นเอ่ออีกชุดหนึ่งชุดสีส้ม นะครับผมชุดสีส้มมีหรือยังเออชุดสีส้มน่าจะมีแล้วนะครับผมมีครบแล้วโอเคเราก็มาแลกเป็นชุดนี้กันเลยนะครับผมถือว่ายังไม่เสียค่าโง่เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมนะโอเคจัดไปนะครับผมถือว่าคุ้มอยู่เหลือโทเค็นยี่สิบกว่าอันนะครับผมก็ยังไม่สามารถแลกชุดอะไรได้แล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มาเอ่อลองสุ่มให้ดูนะครับผมว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ตอนแรกไม่ได้ดูก่อนนะครับผมว่ามันสามารถแลกตรงนั้นได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ pre-order นะครับผมก็ไป pre-order กันได้นะครับผมกระทะมันเท่มากๆเลยแล้วก็สิงกระสุ่มตัวเต็มนะครับผมผมก็ได้ลงคลิปไว้ให้แล้วนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผมเป็นการเอ่อเก็บนะครับผมเก็บไอ้นี่ฟรีนี่หว่ามันอยู่ไหนวะเดี๋ยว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 ภารกิจล้มยักษ์นะครับผมก็เป็นภารกิจทีมหน่วยสำรวจนะครับผมก็ลงเล่นรับของฟรีประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเก่านะครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะดิบเถื่อนอยู่พอสมควรนะครับผมสวยมากๆเลยใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ควรไปเล่นเอาของฟรีมาไว้นะครับผมประดับเอ่อ ไอ ดี นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา เอ พี ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู